บางทีชีวิตคนเรามักทำอะไรแย่ๆ ในนามของความดี หรือในนามของคนดี นะบางทีก็เลยเถิดในนามของความเป็นคนดี นะก็ทำอะไรแย่ๆพอกับคนไม่ดี ครั้งหนึ่งในอเมริกา หลายสิบปีที่แล้วมีการประท้วงการทำแท้งเสรีที่รัฐรัฐหนึ่ง กฎหมายรัฐจะออกทำแท้งเสรีก็มีการประท้วง ที่คลินิกหมอใหญ่ๆที่หนึ่ง หลังจากได้ประท้วงแล้วนะก็ยื่นหนังสือไป ข้างในคลินิกก็ไม่ได้รับการตอบรับใดๆจนในที่สุดผู้ประท้วง ซึ่งเขียนป้ายว่าเพื่อชีวิตที่บริสุทธิ์ก็เข้าไปฆ่าหมอและพยาบาลในคลินิก เขาบอกว่าทำในนามของความดีแล้วก็ จบท้ายด้วยความไม่ดีหรือความตายความเศร้าสลดนะหรือว่าความเสียใจ ครั้งหนึ่งยาวนานกว่านั้น มีบาทหลวงชื่อดังคนหนึ่งชื่อจิมโจนส์ ที่มี community ของตัวเอง แล้วรัฐบาลสหรัฐเข้าไปตรวจสอบ ว่า มันเกิดกระบวนการที่ล้างสมองคนนำไปในทิศทางที่ไม่ดี ก็ส่งเจ้าหน้าที่รัฐไปปรากฏว่าในนามของความดีและการรักษา องค์กรก็เลยฆ่าเจ้าหน้าที่รัฐ นั้นเนี่ยในนามของความดีบางทีคนก็ทำอะไรผิดพลาดหลายอย่าง แม้แต่ในวัดก็แล้วแต่ในทางของความดี บางทีเคยเจอนะวัดป่าก็มีวัดบ้านก็มีในทางความดีถ้าคนมีความแตกต่าง เราก็จะด่าทอเขาเสียหายหรือเอาเขาไปนินทา ในนามของความดี เขาทำอะไรไม่ถูกต้องนะก็เกิดความเกลียดชัง แล้วก็เกิดกระบวนการที่เขาเรียกว่าต่อต้านไม่อยากเข้าวัด ก็มีเหมือนกันในนามของความดี นะเคยเจอ หลายๆที่นะที่มีปรากฏการณ์เหล่านี้นะ ซึ่งทำในนามของความดีและคนดี อาตมาเคยถามว่า เราควรมีเมตตาต่อกันแล้วก็ให้อภัย แล้วก็ สามารถที่จะเอื้อเฟื้อให้เขาได้ปรับเปลี่ยนตัวเองได้ คนในกลุ่มในนามของความดีก็บอกว่า ถ้าให้อภัยหลายรอบแล้วไม่เปลี่ยนก็ต้องจัดการเสีย ก็ สามารถจะตัดสินอะไรก็ได้นะแต่ในนามของความดีก็ต้องรับผิดชอบ พฤติกรรมที่ไม่ดีของตัวเองด้วย นั้นเนี่ยในสังคมในนามของความดีบางทีคนก็ คิดว่าตัวเองถูกต้องก็สามารถด่าทอผู้อื่นได้ในฐานะของความถูกต้องหรือความดี คอมเมนต์ได้เสียดสีได้ด่าทอได้ หรือแม้กระทั่งนะสามารถที่จะทำอะไร แย่ๆไปกว่านั้นได้นะในนามของความถูกต้องและความดี ทั้งๆที่สิ่งที่ทำอยู่ไม่ใช่ความดี นะแต่บนพื้นฐานของกระแสความ ที่เห็นว่าถูกต้องหรือว่าที่เห็นว่าเป็นความดีของตัวเองซึ่งไม่รู้ดีหรือเปล่านะก็ สามารถที่จะทำได้ นะใช้ความหยาบๆคลายๆได้ หรือว่าถล่มทับ อะไรก็ได้ที่รู้สึกว่า ตอนนี้สิ่งนั้นล้มแล้วหรือว่าสิ่งนั้น มีพฤติกรรมที่ล่อแหลมต่อความชั่วหรือความไม่ดี นะในนามของคนดีหรือความดีก็มีสิทธิ์ที่จะทำอย่างนั้นได้ถ้ามีมิจฉาทิฏฐิ หรือไม่เข้าใจความเป็นคนดีที่แท้จริง คนดีที่แท้จริง ไม่ได้หมายถึงว่าถ้าคนไม่เหมือนกัน เราจะต้องเลวกว่าเขาเหมือนที่เขาทำไม่ดี หรือคนดีที่แท้จริงไม่ได้หมายความว่าถ้าเขาทำไม่ถูกต้องเราต้องประณามเหยียดหยามแล้วก็อาฆาตมาตร้าย คนดีไม่ทำอย่างนั้น และในความเป็นคนดี ก็ไม่จำเป็นต้องรวมหัวกันเพื่อจะทะเลาะวิวาทกับคนไม่ดีหรือว่ากลั่นแกล้งคนไม่ดี ด้วยอาศัยความดีว่าเราเป็นคนดีกว่าไม่จำเป็นนะ นั้นเนี่ยความเป็นคนดีนะบางทีมันก็มีความยึดถือ นะมีความสำคัญผิดมีมานะ คือความถือดีรวมถึงบางทีมีอีโก้แล้วก็ความสำคัญผิดอีกด้วย นั้นคนดีอย่างเดียวที่ยังเห็นไม่ตรงนะคนดีที่เห็นไม่ตรงก็ยังไม่เพียงพอ ดังนั้นในนามของความดีเราอาจจะต้องขัดเกลาให้ความดีกลายเป็นความดีสากลก็คือความดีที่พุทธเจ้าตรัสก็คือกุศลกรรมบท เพราะว่าความดีเป็นความดีสากลไม่ได้เป็นความดีที่สังคมมอบให้ขีดถูกให้ ก็นับเนื่องในกุศลกรรมบทก็จะไม่ผิด ต่อไปพอนับเนื่องในกุศลกรรมบทก็ฝึกใจตัวเองในการเจริญสติอีกที่เห็นว่าความไม่ดีของตัวเองก็มีอยู่เช่นกัน บางทีก็เผลอคิดไม่ดีบางทีก็เผลอเกลียดเผลอโกรธเผลอนินทาว่าร้ายเขาเอาเขาไปว่าในที่ลับที่แจ้ง เราก็เห็นภาพของตัวเองว่า บางช่วงหรือบาง part ของการกระทำทางกายวาจาใจของเราก็มีความไม่ดีผุดขึ้นเหมือนกัน ไม่ได้ต่างกับคนทั่วไปในโลกใบนี้ที่ยังมีสังโยชน์คือพวกเครื่องผูกใจสัตว์อยู่หรือยังมีกิเลสหรือว่า วัฏฏะสามก็คือกิเลสกรรมวิบากกิเลสกรรมวิบากวนๆอยู่อย่างนี้ นะไตรวัฏ ดังนั้นเนี่ยถ้าเราเห็นข้อผิดพลาดของตัวเอง เราก็ยังเป็นคนดีที่สามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้นได้หรือเป็นคนดีที่ไม่ยึดถือความดีหรือยิ่งกว่านั้นก็คือเป็นคนเหนือดีเหนือชั่วนะก็คือทำกรรมไม่ได้ทำกรรมขาวอย่างเดียวนะทำกรรมไม่ดำไม่ขาวที่มีวิบากไม่ดำไม่ขาวด้วยก็คือเจริญอริยมรรคนั่นเองคนเราก็สามารถไต่เต้าต่อไปได้เรื่อยๆนะอย่าให้เห็นว่าโอ้สิ่งที่พูดมาเราก็เป็นคนไม่ดีสินะไม่ใช่เราก็มีส่วนดีบ้างเราก็มีส่วนไม่ดีบ้างเราก็มีส่วนผิดพลาดบ้างมีส่วนถูกต้องบ้างดังนั้นเนี่ยมองความผิดพลาดของตัวเองเป็นครูแล้วแก้ไข มองความผิดพลาดของคนอื่นเป็นเยี่ยงอย่างว่าจะไม่ทำเหมือนเขา แล้วก็มองความดีของตัวเองเสมือนว่าสิ่งที่ต้องทำเพิ่มพูน สิ่งที่ต้องขัดเกลามากขึ้น แล้วก็มองสิ่งที่สูงสุดไปกว่านั้นคือ พุทธเจ้าท่านตรัสความดีสูงสุดไว้ว่าอะไร นะคือการปลดเปลื้องตัวเองจะออกจากทุกข์ยังไง เราก็รีบปฏิบัติตาม เพื่อวันหนึ่งเราเป็นคนดีที่แท้จริง คือคนดีที่ทุกข์น้อย หรือคนดีที่รู้ทุกข์ได้ทัน หรือในที่สุดสูงสุดก็คือคนดีที่สุดคือไม่ทุกข์เลย อันนี้ก็เป็นลำดับแต่ละองค์ปัญญาของแต่ละคนแต่ละท่านจะมีความสามารถ ดังนั้นเนี่ยอาตมาพูดถึงตอนนี้ก็อยากให้ทุกคนรู้ว่าในนามของความดีอย่าได้เอาไปทำความชั่ว ในนามของคนดีและความดี อย่าให้เสียโอกาสของตัวเองนะที่จะพัฒนาตัวเองมากขึ้นจนกลายเป็นผู้ไม่ยึดถือความดี ขอเจริญพร